เป็นตัวละครที่เข้ามาเพิ่มสีสันให้กับเรื่องพรหมลิขิต สำหรับตัวบทของแม่แก้วนำแสดงโดยภัทรากร บุษราคำวดี และแม่ปราง นำแสดงโดยพีพี ปุณรีดี คุ้มพร้อมรอดสวาท ตัวละครรุ่นลูกของพี่หมื่นและแม่การะเกด แม้ว่ายังไม่ได้ออกมาปรากฏตัวในตอนแรก แต่แฟนๆก็ตั้งตารอและกระแสมาแรงฮือฮาสุดๆ สำหรับซีนภัทรากรหรือแม่แก้ว เริ่มเข้าวงการบันเทิง โดยมีผลงานชิ้นแรกคือภาพยนตร์เรื่องเลิฟเซเฮ อยากเซว่ารักเธอที่ออกฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากนั้นผู้ใหญ่เห็นแววและชวนมาเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงช่องสามมีผลงาน ละครเรื่องแรกคือเรื่องวัยแสบสาแหรกขาด หลังจากนั้นเริ่มมีละครมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน ซีนจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย และระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกการแสดงและกำกับการแสดง โดยได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า